ถ้าเปรียบใน ระนาบสนามระดับโลกแล้วนะฮะนะณเวลานี้เนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่านะฮะตัวของขั้วอำนาจในโลกนะฮะมันกำลังเข้าสู่ในยุคที่เป็นหลายขั้วอำนาจ ไม่ใช่ขั้วอำนาจเดียวนะเป็นยุคหลายขั้วอำนาจนะฮะแล้วก็สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าบทบาทขององค์การสหประชาชาตินั้นเนี่ยนะฮะ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นพิกลพิการอัมพาตไปเลยเมื่อต้องการเมื่อต้องเข้ามาจัดการความขัดแย้งทั้งที่ว่ามันคือเจตนาในการก่อตั้งองค์การสหประชาชาติ คือการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในโลก เหตุการณ์ทุกวันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับในช่วงก่อนที่จะมีสงครามโลกครั้งที่สองในเวลานั้นเนี่ยมีสันนิบาตชาติอยู่ League of Nations แต่สุดท้ายสันนิบาตชาติก็ไม่อาจที่จะหยุดยั้งพฤติกรรมลุกรานนะของบรรดาชาติมหาอำนาจนะในในเวลานั้นได้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในเวลานั้นได้นะสุดท้ายแล้วเมื่อสามตัวของทาง สันนิบาตชาติหรือว่า League of Nations ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะทำงานได้สุดท้ายมันก็นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สองนะในในที่สุดนะบรรยากาศทุกวันนี้ในเวลานี้ก็จะ ช่วงคล้ายๆก่อนที่จะมีสงครามโลกครั้งที่สองนะหมายความว่าตัวของสหประชาชาตินั้นเนี่ยกำลัง เป็น กำลังพิกลพิการทำงานไม่ได้นะฮะไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาหยุดยั้งนะความขัดแย้งเหล่านั้นได้แล้วก็โลกกำลังแตกออกเป็นกลุ่มๆเป็นขั้วๆนะฮะในฐานะที่ยากที่จะประสานกันนะในในเวลานี้ครับผมเพราะฉะนั้น ถามว่าจะเหมือนช่วงไหนนะผมคิดว่าก็คงจะ คล้ายๆกับช่วงในทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะแล้วก็ทั้งช่วงนะใน ช่วงในสงครามโลกครั้งครั้งที่สองด้วยครับผม
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้